ข่าวแรกไปเช็คความพร้อมของทั้งสองทีมเจอกันเย็นวันนี้ครับ บีซีเทโรจะเปิดบ้านเจอกับแชมป์เก่า เอสซีจีเมืองทองยูไนเต็ดครับ เริ่มกันที่ความพร้อมของทีมเจ้าบ้านออกสตาร์ทสองเกมแรกมีสี่แต้มแต่ว่าเกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานคาลิฟาซิเซ่กองหลังที่ติดทดแบนรวมทั้งกฤษเดชเวทยาวงศ์และเจรบสำเภาดีที่ไปแข่งกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยแต่ว่าข่าวดีครับสามารถส่งผู้เล่นที่ยืมมาจากเมืองทองลงสนามได้ทั้งหมดคาดว่าจะส่งจตุรงค์พิมพ์คูณลงสนามแทนตำแหน่งของกฤษเดชและผู้เล่นคนอื่นครับยังเป็นตัวหลักชุดเดิมนำโดยจตุกรทองเหลามาริโออาบันเต้เสกสิทธิ์ศรีใสคิมดองชานและไมเคิลเอนรี่ครับฝั่งทีมเยือนกิเลนพยองครับลูกทีมของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานเก็บหกแต้มเต็มจากสองเกมที่ผ่านมาเกมนี้ไม่มีรายชื่อของเจ้าตังสารัตที่บาดเจ็บยาวนะครับรวมทั้งอดิศักดิ์ไกรสอนก็ยังไม่พร้อมลงสนามเป็นตัวจริงแต่ว่าคนอื่นนั้นยังคงอยู่กันครบแม้ว่าจะมีปัญหาสภาพความล้ากันอยู่พอสมควรหลังจากเพิ่งจะเดินทางกลับมาจากการลงแข่งฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ที่บุกไปเสมอกับทีมจากออสเตรเลียมาได้นะครับคาดว่าลงสนามชุดใหญ่ครบบทนะครับนำโดยเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาชนาธิปสงกสินธีรทรบุญมาทันอีโฮและซิสโก้คิมิเนสครับวันนี้ครับโปรแกรมไล่เรียงกันไปเลยทั้งสี่คู่นะครับลงเตะไม่ซ้ำเวลากันนะครับ ห้าโมงสี่สิบห้านาทีหลังจากจบพิกัดกีฬาในช่วงเย็นนะครับบุรีรัมย์เจอกับพัทยา หกโมงเย็นสุโขทัยเจอกับซุปเปอร์พาวเวอร์สมุทรปราการ หนึ่งทุ่มเทโรเจอกับเมืองทองและสองทุ่มปิดท้ายกับแบงคอกเจอกับการท่าเรือครับ